สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดอะมูนและวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟัง นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Kind of Kindness เป็นเรื่องราวของ 3 เส้นเรื่อง 3 สถานการณ์และก็ 3 องค์ แต่ตัวละครเดียวกันแค่เปลี่ยนบทบาท ประกอบไปด้วยผู้ชายคนหนึ่งที่พยายามจะหลุดพ้นจากกรอบเดิมๆ ที่เขาน่ะถูกกำหนดไว้นายตำรวจที่กำลังสงสัยพฤติกรรมแปลกๆของภรรยาที่หายตัวไปจากบ้าน แต่ว่าอยู่ๆเนี่ยก็กลับมา และหญิงสาวคนหนึ่งที่ก้าวสู่ลัทธิทางจิตวิญญาณ ที่กำลังออกตามหาใครสักคน เพื่อจะขึ้นมาเป็นผู้นำที่แสนจะวิปลาสและนี่คือจุดเริ่มต้นเรื่องราวของพวกเขา การตายของ RMF เปิดฉากมาตอนแรกเราจะได้เจอกับ RMF ชายที่ไม่ทราบชื่อ แต่ปักปกเสื้อว่า RMF เขากำลังหาวิเวียนสาวฮอตที่น่าจะมีฐานะพอสมควร เขานั้นโทรไปหาสามีและก็บอกว่าเขามาแล้ว จากนั้นก็ถ่ายรูป RMF ส่งไป ตัดภาพมาตอนดึก เราจะได้เจอโรเบิร์ตที่กำลังจอด BM สีกรมท่ารอใครบางคนอยู่ และพอมีรถสีขาวนั้นแล่นมา เขาก็ขับรถไปชน แล้วก็หาว่าชายคนนั้นน่ะคือ RMF เขามองหน้าโรเบิร์ตด้วยสีหน้าที่นิ่งเฉย ก่อนที่รถพยาบาลน่ะจะมา แล้วก็ปฐมพยาบาลทั้งคู่ โรเบิร์ตน่ะบอกว่าเขาเจ็บไปหมดเลย แขนเขาน่าจะหักด้วย เขาอยากนอนโรงพยาบาลสัก2-3 วัน แต่พยาบาลน่ะก็บอกว่าจะพาไปให้หมอดู ตามมาอีกทีหนึ่งโรเบิร์ตเนี่ยก็มาที่บ้าน เขาจิบเหล้ายี่ห้อจอห์นนี่วอลเกอร์ในไปหนึ่งแก้ว และก็อ่านนิยายที่มีชื่อว่าแอนนาฮาเรรินาเป็นหนึ่งบท ก่อนจะปิดไฟเข้านอน เช้าวันต่อมาโรเบิร์ตเนี่ยก็ตื่นขึ้นมา โดยที่มีซาร่าเมียของเขาน่ะคั้นน้ำส้มให้ โรเบิร์ตขอโทษที่กลับบ้านดึก เพราะเขาติดงานที่บริษัท และซาร่าเนี่ยก็เห็นว่าเขามีพลาสเตอร์ปิดแผลที่หน้าผาก เขาก็เลยอธิบายว่าประสบอุบัติเหตุนิดหน่อย แต่ว่าก็ไม่ได้เจ็บอะไรมากมาย และจากนั้นซาร่าเนี่ยก็มองไปที่แร็กเก็ตเทนนิสที่มันพังไปแล้ว เธอน่ะบอกว่ามันคือแร็กเก็ตที่แม็กแอนโดรฟาดทิ้งไปเมื่อปี 1984 เธอเนี่ยก็เลยฝากโรเบิร์ตไปขอบคุณเจ้านายของเขาด้วยที่ส่งของชิ้นนี้มาให้ ต่อมาโรเบิร์ตก็ไปทำงานที่บริษัท และก็ถูกเจ้านายเนี่ยเรียกพบ ก่อนที่เขาจะเข้าไปนั่งรอกับลูอิสเลขาของเจ้านาย ทั้งคู่เนี่ยก็คุยกันเรื่องลูก โรเบิร์ตเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาน่ะมีลูกไม่ได้ เพราะเมียของเขามีปัญหาเรื่องสุขภาพ จากนั้นเนี่ยก็ไปเข้าพบเจ้านาย เจ้านายของเขามีชื่อว่าเรมอนฟริดแมน เขาเป็นคนที่ใส่ใจทุกรายละเอียด เขาเข้ามาในห้องแล้วก็ถามโรเบิร์ตว่าทำไมถึงผอมลง โรเบิร์ตแต่ต้องเพิ่มน้ำหนักถึงจะดูดีขึ้น แล้วก็ถามว่าได้อ่านนิยายไหม ได้กินเหล้าไหม แล้วได้ทำ something กับเมียหรือเปล่า เหมือนกับว่าเขาจะเป็นคนออกแบบการใช้ชีวิตของโรเบิร์ตให้หมด จากนั้นโรเบิร์ตเนี่ยก็บอกว่าเขาขอโทษที่ไม่ได้นอนที่โรงพยาบาล เพราะหมอน่ะมันห่วย หมอน่ะบอกว่าผมแค่มีแผลถลอกนิดหน่อย เรมอนน่ะก็บอกว่าจริงๆแล้วหมอน่ะไม่ได้ห่วยหรอก เพราะหมอน่ะเป็นเพื่อนของเขาเอง และก็ได้โทรไปคุยแล้วด้วย จากนั้นก็สั่งให้โรเบิร์ตน่ะลองอีกครั้งหนึ่ง โดยการขับรถที่แรงขึ้น แต่ว่าโรเบิร์ตเนี่ยกำลังเลเพราะว่าเขาน่ะไม่กล้าทำ เรมอนเนี่ยก็เลยเขากลับไปคิด ถ้าตัดสินใจได้แล้วเนี่ยก็ค่อยไปบอกเขาที่บ้าน เย็นของวันนั้นโรเบิร์ตเนี่ยก็ไปหาเรมอนที่บ้าน ซึ่งกำลังคุยเรื่องต้นปาล์มกับวิเวียนอยู่ ส่วนโรเบิร์ตเนี่ยก็ต้องเดินเข้าเดินออก เพราะว่าเรมอนบอกว่าเขาน่ะเดินไม่สวย กว่าจะเข้าเรื่องได้เนี่ยก็นานพอสมควร พอได้คุยโรเบิร์ตเนี่ยก็บอกว่าเขาทำไม่ได้ ถ้าเขาน่ะขับรถแรงกว่านี้ผู้ชายคนนั้นอาจจะตายก็ได้ เรมอนเนี่ยก็บอกว่าเขารู้อยู่แล้ว และผู้ชายคนนั้นก็สมัครใจตายอยู่แล้วด้วย แต่ถึงอย่างนั้นโรเบิร์ตเนี่ยก็ไม่กล้าทำอยู่ดี เรมอนเลยไล่เขาออกซะเลย เขาน่ะบอกว่าไม่ต้องเอาของที่เขาน่ะให้คืนมา และต่อจากนี้โรเบิร์ตเนี่ยจะมีอิสระแล้ว จากนั้นเนี่ยก็จุ๊บโรเบิร์ตไปหนึ่งที เช้าวันต่อมาซาร่าเนี่ยก็ถามว่าแร็กเก็ตหายไปไหน โรเบิร์ตเนี่ยก็เลยบอกว่าเมื่อคืนเรมอนคงจะมาแอบขโมยไปเพราะเขาเป็นคนเดียวที่รู้รหัสโรเบิร์ตเนี่ยก็บ่นต่อว่าเรมอนเป็นคนซื้อบ้านหลังนี้และเขาก็ตั้งรหัสเองด้วยเขาควบคุมทุกอย่างแม้กระทั่งเรื่องความรักเขาบังคับให้โรเบิร์ตจีบซาร่าโดยการทำเป็นแกล้งข้อมือหักหน้าห้องน้ำซาร่าจะได้มาคุยกับเขาและจดหมายรักทุกฉบับที่โรเบิร์ตส่งให้เนี่ยก็เป็นจดหมายที่เรมอนเขียนขึ้นมาจากนั้นเนี่ยก็ยังไม่พอที่ซาร่าน่ะมีลูกไม่ได้มันน่ะไม่ใช่ปัญหาทางสุขภาพแต่เป็นเพราะว่าเรมอนบังคับให้โรเบิร์ตแอบใส่ยาคุมในกาแฟทุกเช้าพอได้ยินอย่างนั้นซาร่าเนี่ยก็เลยโกรธมากจากนั้นเช้าวันต่อมาโรเบิร์ตเนี่ยก็พบว่าซาร่าไม่อยู่แล้วเขาหาเธอยังไงก็หาไม่เจอก็เลยไปหาที่โรงเรียนสอนว่ายน้ำแต่ว่าครูสอนว่ายน้ำเนี่ยก็บอกไปว่าเธอโทรมาขอลาออกแล้วเมื่อเช้านี้โดยที่ไร้เหตุผลโรเบิร์ตเนี่ยก็เลยบอกว่าเธอคงจะเหนื่อยก็เลยปลีกตัวไปพักผ่อนละมั้งจากนั้นโรเบิร์ตเนี่ยก็ไปที่บ้านเรมอนแต่ว่าเขาเนี่ยก็ไม่อยู่และก็ได้เจอเพียงแค่วิเวียนเท่านั้นโรเบิร์ตเนี่ยก็เลยโวยใส่ว่าเมียเขาอยู่ไหนไอเรมอนเนี่ยมันพามาเล่น something หมูหรือเปล่าจากนั้นก็โดนวิเวียนตบหน้าไปหนึ่งทีและก็บอกให้เขาออกไปซะถ้าไม่อย่างนั้นจะโทรหาเรมอนโรเบิร์ตเนี่ยก็เลยตอบว่าเธอควรจะกลับบ้านไปอยู่กับพ่อแม่ดีกว่าต้องมาโดนคนแก่แบบเรมอนน่ะทำ something วิเวียนเนี่ยก็เลยถามกลับว่าคุณเองเนี่ยก็เคยทำอย่างนั้นกับเขาแล้วไม่ใช่เหรอแต่ภาพมาอีกทีโรเบิร์ตเนี่ยก็เริ่มขายคอลเลคชันของสะสมที่เรมอนเนี่ยเคยให้มาเขาต้องการเงิน 20,000 ดอลลาร์แต่ว่านักสะสมเนี่ยก็ให้ได้แค่ 12,000 เท่านั้นจากนั้นโรเบิร์ตเนี่ยก็โทรไปหาสมิธซึ่งก็น่าจะเป็นประธานบริษัทอีกบริษัทหนึ่งเขาบอกว่าเขาอยากร่วมงานกับสมิธสมิธก็เลยบอกให้เขานำมาเจอพรุ่งนี้พอถึงหน้าห้องประธานเขาก็คุยกับเลขาที่นั่งอยู่หน้าห้องเหมือนกับคุยกับลูอิสเปเป้จากนั้นก็มีสายโทรศัพท์โทรเข้ามาเลขาเนี่ยก็เลยบอกกับเขาว่าสมิธเนี่ยขอเลื่อนนัดไปก่อนถ้าว่างแล้วเขาจะติดต่อกลับไปซึ่งก็ชัดเจนว่าโรเบิร์ตคงไม่ได้งานแล้วต่อมาโรเบิร์ตเนี่ยก็ไปนั่งกินเหล้าเขาเห็นสาวสวยนั่งจิบไวน์อยู่เลยแกล้งทำเป็นปวดข้อมืออยู่หน้าห้องน้ำแต่ว่าอีกฝ่ายเนี่ยก็ดูเหมือนจะไม่สนใจอาจจะเป็นเพราะว่าเขาทำไม่เนียนต่อมาโรเบิร์ตก็ไปดักซุ่มรอเรมอนที่ลานจอดรถเขาขอโอกาสกลับมาทำงานอีกรอบหนึ่งตอนนี้เขาได้อ่านแอนนาฮาริเรนาจบแล้วและน้ำหนักของเขาเนี่ยก็เพิ่มขึ้นมา2กิโลแต่ว่าเรมอนก็ตอบว่ามันสายเกินไปแล้วไปตายซะและตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าโรเบิร์ตจะคิดอะไรไม่ออกเขาพยายามทำตามแผนที่เรมอนวางไว้เหมือนเคยแม้จะโดนไล่ออกแล้วก็ตามและโรเบิร์ตก็กลับมาที่ร้านเหล้าอีกครั้งหนึ่งเขาสั่งไวน์ขาวนำมากินแล้วก็นั่งมองสองสาวหนึ่งในนั้นมีชื่อว่าริต้าเขาเห็นว่าเธอเดินไปเข้าห้องน้ำเขาก็เลยตามไปและก็เตะที่ขอบประตูจนทำให้นิ้วหักและมันก็ได้ผลริต้าสนใจเขาโรเบิร์ตเนี่ยก็เลยบอกว่าเขาสะดุดล้มในห้องน้ำเธอเนี่ยก็เลยพาเขาไปโรงพยาบาลซึ่งก็ทำให้โรเบิร์ตสังเกตเห็นว่าเธอขับรถ BM สีกรมเหมือนกับเขาพอกลับมาจากโรงพยาบาลโรเบิร์ตเนี่ยก็เริ่มจีบเธอทันทีเขาบอกว่าเขาน่ะซึ้งใจมากที่เธอช่วยเขาเขาก็เลยอยากจะเลี้ยงเหล้าเธอเป็นการตอบแทนซึ่งอีกฝ่ายก็รับปากเธอก็เลยบอกให้ไปรับเธอที่บ้านในวันพรุ่งนี้วันต่อมาโรเบิร์ตเนี่ยก็ไปรับเธอที่บ้านแต่ว่าก็ไม่เจอใครเขาก็เลยนึกอะไรบางอย่างได้ก็เลยรีบไปที่โรงพยาบาลและเขาเนี่ยก็เจอกับแผนกฉุกเฉินที่กำลังเข็น RMF ไปห้อง ICU ต่อมาก็เห็นเรมอนกับวิเวียนเดินออกมาจากห้องพักฟื้นเขาเนี่ยก็เลยเข้าไปดูทำให้เขาได้เจอกับริต้าที่กำลังนอนป่วยอยู่เธอเนี่ยก็เลยบอกกับเขาว่าเธอไม่ตั้งใจจะเบี้ยวนัดแต่เมื่อคืนเนี่ยเพิ่งประสบอุบัติเหตุเลยต้องมานอนที่โรงพยาบาลโรเบิร์ตเนี่ยก็ถามต่อว่าคู่กรณีเนี่ยเป็นยังไงบ้างเธอก็เลยบอกว่าเจ็บหนักปางตายเลยจากนั้นเธอก็ขอให้เขาเนี่ยพยุงเธอไปห้องน้ำเขาเนี่ยก็เลยพาเธอไปและเขาก็บอกว่าจะรอเธอข้างนอกแต่ว่าเขาก็แอบค้นกระเป๋าของเธอและก็ได้เจอกับกุญแจบ้านก็เลยเก็บไว้ต่อมาโรเบิร์ตเนี่ยก็ไปที่บ้านของริต้า เขาไขประตูน่ะเข้าไปแล้วก็พบว่าดีไซน์ทุกอย่างในบ้านน่ะเหมือนกับบ้านของเขาเลย และเขาก็ยังเจอกับแร็กเก็ตของแอนโดรอยู่ด้วย ซึ่งก็ชัดเจนแล้วว่าริต้าน่ะกำลังทำงานให้กับเรมอนอยู่ โรเบิร์ตเนี่ยก็เลยรีบกลับไปที่โรงพยาบาล เขาแกล้งทำเป็นเจ็บเข่า และก็ขอให้บุรุษพยาบาลน่ะพาเขาไปห้องน้ำหน่อย แต่พอเข้าไปบุรุษพยาบาลเนี่ยก็ไม่ออกมาเลย มีเพียงแค่โรเบิร์ตที่ออกมาจากห้องน้ำด้วยชุดบุรุษพยาบาล จากนั้นเขาก็ไปที่ห้อง ICU และก็ถอดเครื่องช่วยหายใจ สายน้ำเกลือ และก็เครื่องพยุงชีพของ RMF น่ะออก ก็จะเข็นเขามาที่หน้าโรงพยาบาล พร้อมกับขับรถเหยียบเขาน่ะจนตายคาที่ จากนั้นโรเบิร์ตก็กลับไปหาเรมอน เขาน่ะเปิดประตูเข้าไป ก่อนที่วิเวียนจะมาสวมกอดเขา เธอบอกว่าเธอน่ะภูมิใจในตัวของเขามาก จากนั้นทั้ง 3 คนก็กอดกัน เรมอนก็บอกว่ารักโรเบิร์ต และโรเบิร์ตก็ไม่เคยทำให้เขาน่ะผิดหวังเลย จากนั้นวิเวียนเนี่ยก็ร้องเพลง How Deep Is Your Love ให้กับทั้งคู่ฟัง เรื่องที่ 2 การโบยบินของ RMF เรื่องราวเริ่มต้นมาที่ตำรวจคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแดเนียลที่กำลังโศกเศร้ากับการหายตัวไปของภรรยา เขารับสายโทรศัพท์ที่เพิ่งโทรเข้ามา แต่ว่าเสียงเนี่ยมันก็ฟังไม่รู้เรื่อง เขาก็เลยวางสายแล้วก็แต่งตัวไปทำงาน พอไปทำงานเขาก็ใช้มือลูบไล้ไปที่ผู้ต้องหา จนนีนที่เป็นคู่หูของเขาน่ะรับไม่ได้ นีนเนี่ยก็เลยถามว่าผู้ต้องหาน่ะหน้าเหมือนลิสหรือไง เขาเนี่ยก็เลยตอบไปว่าก็เหมือนอยู่นะ เพราะบริเวณคางมันเป็นเหลี่ยมๆเหมือนกัน นีนเนี่ยก็เลยบอกว่าไม่เหมือนเลยสักนิดแกมันเพ้อเจ้อและจากนั้นเขาเนี่ยก็พูดว่าเพิ่งได้รับแจ้งจากหน่วยกู้ชีพเมื่อ 2 ชั่วโมง ว่าตอนนี้เนี่ยกำลังสำรวจในเกาะร้าง ซึ่งก็แปลว่าแดเนียลเนี่ยยังคงมีหวังอยู่ และก็ชวนเขาไปกินข้าวที่บ้านหลังเลิกงาน ตามมาที่ค่ำของวันนั้นนีนเนี่ยก็ได้พามาธาเมียของเขามากินข้าวด้วยแดเนียลเนี่ยก็ทำสเต็กไว้กับทุกคน ซึ่งเขาก็บอกว่ามันเป็นแบบ rare แต่ว่ายังไงดูไปแล้วมันก็ raw ชัดๆ เขาเลยบอกว่าถ้ามาทาไม่ชอบแล้วก็จะไปทำใหม่ให้ แต่เธอเนี่ยก็บอกกับเขาว่าสเต็กของเขาน่ะอร่อยมาก แต่ว่าลิสทำอร่อยกว่า มาธาเนี่ยก็เลยบอกว่าลิสเป็นคนสุภาพและก็ตลกมากๆ และพอแดเนียลได้ยินชื่อของลิสเขาเนี่ยก็ทำหน้าเศร้า ก่อนชวนทุกคนมาดูวิดีโอเพื่อจะระลึกถึงลิสกัน นีนเนี่ยก็เลยบอกว่าอย่าดีกว่า วิดีโอนั้นอาจทำให้แดเนียลเนี่ยเศร้ากว่าเดิม แถมก็ยังทำให้เขากับมาธารู้สึกอึดอัดด้วย จากนั้นแดเนียลเนี่ยก็ร้องไห้ ทางฝั่งของนินนั้นก็ไม่มีทางเลือก ก็เลยบอกกับเขาว่างั้นเราน่ะมาดูวิดีโอกันเถอะ ซึ่งวิดีโอที่แดเนียลพูดถึงนั้นก็คือวิดีโอ something หมู่ระหว่างเขาลิส นีน และก็มาธา เขาดูไปเนี่ยก็ร้องไห้ไป และก็บอกว่าเธอเนี่ยสวยมาก จนทำให้เขาเนี่ยหยุดคิดถึงเธอไม่ได้เลย และหลังจากที่พวกเขาทั้งสองคนน่ะกลับไป แดเนียลเนี่ยก็รับสายจากหน่วยกู้ชีพ ซึ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยก็บอกว่าพบตัวลิสแล้ว แดเนียลเนี่ยก็เลยดีใจอย่างมาก เขาเนี่ยก็เลยไปรับเธอที่สนามบิน โดยที่มี RMF ขับเครื่องบินมาส่ง ก่อนที่ลิสจะถูกส่งไปที่โรงพยาบาล พร้อมกับโจนาธานหนึ่งในคณะสำรวจปะการังที่อยู่ด้วยกัน พอมาถึงโรงพยาบาลเธอเนี่ยก็เล่าให้กับแดเนียลและก็จอร์จพ่อของเธอฟัง ว่าคณะสำรวจคนอื่นน่ะตายหมดแล้วเหลือแค่เธอกับโจนาธาน และเธอเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอะไรมาก แต่ว่าโจนาธานอาการหนักพอสมควร จากนั้นก็บอกให้แดเนียลน่ะพากลับบ้าน เขาเนี่ยก็เลยบอกกับเธอว่าวันนี้เธอได้กลับแน่ แต่ว่าต้องรออนุมัติก่อน ระหว่างที่รอแดเนียลเนี่ยก็ไปคุยกับชารอนภรรยาของโจนาธาน เธอร้องไห้แล้วก็บอกว่าสามีอาการแย่มาก เขาอาจจะไม่รอดก็ได้ แล้วเธอก็ไม่รู้ว่าจะบอกลูกยังไง แต่ว่าถ้าเขารอดมาได้ เธอจะไม่ให้เขาไปสำรวจอีกเลย ตัดมาที่บ่ายของวันนั้น พอกลับมาถึงบ้านลิชก็บอกว่าหิวมาก แดเนียลเนี่ยก็เลยค้นของในตู้เย็นเพื่อดูว่าจะสามารถทำอะไรให้เธอกินได้บ้าง แต่ว่าเธอก็บอกว่าเธออยากกินของหวาน แล้วก็หยิบเค้กมากิน ในคืนนั้นแดเนียลเนี่ยก็นัดนีนแล้วก็มาธามาเลี้ยงรับขวัญลิส ลิสเนี่ยก็เลยกะว่าจะแต่งตัวสวยๆให้กับเพื่อนดู แต่ติดตรงที่เท้าของเธอใหญ่เกินไปแล้วก็ใส่รองเท้าไม่ได้ พอพวกนีนเนี่ยมาถึงลิสก็ไม่คุยเรื่องอื่นเลย และก็ไม่ได้เล่าว่าเธอเนี่ยไปเจอเรื่องอะไรมาบ้าง เอาแต่ชวนทุกคนน่ะขึ้นไปบนห้องด้วยกัน นีนเนี่ยก็เลยบอกว่าวันนี้เขาไม่อยากขึ้นลิสเนี่ยก็เลยตอบว่าถ้าไม่อยากขึ้นแล้วก็มาทำ something หมู่บนโต๊ะกินข้าวกันนี่แหละ แต่ว่านีนเนี่ยก็บอกว่าเขามีงานเช้าแล้วก็จะกลับแล้ว เอาไว้ทำวันหลังก็แล้วกัน ลิสเนี่ยก็เลยอารมณ์เสียแล้วก็เก็บจานไปล้าง เช้าวันต่อมาแดเนียลเนี่ยก็แต่งตัวไปทำงาน แต่ว่าลิสเนี่ยก็มาแหย่ก้นเขา เธอน่ะบอกว่าตอนที่เธออยู่ที่เกาะ เธอน่ะไม่เคยนึกถึงอย่างอื่นเลย ขนาดพ่อของเธอเนี่ยก็ยังไม่นึกถึง เพราะว่าเธอนึกถึงแต่น้องชายของแดเนียล และเขาเนี่ยก็เซ็กซี่อย่างมากในชุดของตำรวจ แต่ว่าแดเนียลเนี่ยก็บอกว่าเราจะมาทำตอนนี้ไม่ได้ เพราะเขาน่ะต้องไปทำงานแล้ว ต่อมาแดเนียลเนี่ยก็ไปแอบคุยกับชารอนอีกครั้งหนึ่ง เขาบอกว่าผัวของเธอเนี่ยไม่ใช่ผัวตัวจริง เขาคิดว่าต้องมีคนแอบโคลนนิ่งพวกเขา เมียของแดเนียลเนี่ยก็เป็นตัวปลอม เพราะว่าลิสนั้นจำเพลงที่เขาชอบไม่ได้เลย และก็นำกระบองมาตีเขาด้วย เขาเลยบอกให้ชารอนน่ะลองสังเกตที่เท้าของโจนาธานดู ว่ามันน่ะมีขนาดไม่เท่าเดิมหรือเปล่า ชารอนเนี่ยก็ไม่ตอบอะไร เหมือนกับว่าเธอจะเข้าใจว่าเขาน่ะหลอนไปเอง พอกลับมาถึงบ้านแดเนียลเนี่ยก็รับสายโทรศัพท์จากใครบางคน แต่ปลายสายเนี่ยก็พูดแบบจับใจความไม่ได้ เขาเนี่ยก็เลยถามกลับไปว่านั่นน่ะใช่ลิสไหม ซึ่งตัวของลิสที่นั่งอยู่กับเขาก็งงว่าเขาน่ะคุยกับลิสไหน ลิสก็เลยแอบเอาโทรศัพท์น่ะไปซ่อน วันต่อมาเธอเนี่ยก็ทำอาหารให้กับแดเนียลกิน แต่ว่าแดเนียลเนี่ยก็ไม่กินเลย เอาแต่ถามว่าเธอเอาโทรศัพท์ของเขาไปไหน เธอเนี่ยก็เลยตอบว่าเธอไม่ได้เอาไป เขาอาจจะทำหล่นไว้ที่ไหนสักแห่งก็ได้ จากนั้นก็บอกว่าเธอน่ะท้อง แต่ว่าแดเนียลก็บอกว่าเขาน่ะไม่แคร์ และก็ไล่เธอน่ะไปจากบ้านซะ เพราะเขารู้ว่าเธอน่ะไม่ใช่เมียของเขา แต่ว่าลิสเนี่ยก็บอกว่าเธอจะไม่ไปไหน เพราะว่าที่นี่น่ะคือบ้านของเธอ ในคืนวันเดียวกันแดเนียลเนี่ยก็ไปลาดตระเวนกับนิน และก็จับวัยรุ่นสองคนที่ขับรถฝ่าไฟแดงได้ จากนั้นเนี่ยก็ค้นโทรศัพท์ของสองวัยรุ่น แดเนียลเนี่ยก็เลยบอกว่านี่มันโทรศัพท์ของเขานี่นา ผู้หญิงที่มีชื่อว่าลิสเอามาขายให้ใช่ไหม นั่นก็ทำให้วัยรุ่นน่ะงง และก็บอกให้แดเนียลน่ะใจเย็นลงก่อน แดเนียลเนี่ยก็เลยชักปืนขึ้นมาขู่วัยรุ่นอีกคนหนึ่ง ก่อนทำปืนในมือน่ะลั่นใส่วัยรุ่นคนนั้น เขาก็เลยรีบบอกขอโทษ เพราะว่าเขาน่ะไม่ได้ตั้งใจ ก่อนนำมือของเขาน่ะมาเลีย ตัดมาที่เช้าวันต่อมา แดเนียลเนี่ยก็ถูกจับไปให้จิตแพทย์ประเมินสุขภาพจิต หมอเอเว่นเนี่ยก็ตรวจและก็มาเล่าให้กับนีนฟังว่าแดเนียลมีอาการทางจิตชนิดหลงผิด ก็อาจจะเพ้อเจ้อไปบ้าง แต่ไม่น่าจะมีพิษมีภัยกับใคร อย่างไรก็ตามหมอก็บอกว่าแดเนียลต้องพักงานไปก่อน เพื่อความสบายใจของหน่วยงาน และก็ประชาชนในเมือง แดเนียลที่ถูกพักงานเนี่ยก็เอาแต่นอน เขาไม่กินอะไรเลยนอกจากยาที่หมอจ่ายให้ และก็เอาแต่ไล่ลิสออกจากบ้านทำให้เธอเนี่ยมายืนกลุ้มหน้าบ้านว่าจะเอาไงต่อดี และตอนนั้นจอห์นก็มาหาลิส เขาน่ะบอกว่าแดเนียลเนี่ยคือปีศาจ และเขาก็อยากจะให้ลิสเนี่ยไปอยู่กับเขา แต่ว่าเธอเนี่ยก็ตบหน้าพ่อ พร้อมกับที่พูดกับพ่อว่าพ่อน่ะควรจะละอายที่พูดถึงเขาแบบนั้น จากนั้นเธอเนี่ยก็พูดถึงเรื่องเกาะร้าง เธอน่ะบอกว่าที่เกาะนั้นมีหมาเป็นผู้นำ สัตว์น่ะเป็นมนุษย์ และมนุษย์น่ะก็เป็นสัตว์ หมาช่วยรักษาแผลให้เธอ และก็ให้เธอน่ะกินอาหารด้วย หมาน่ะเป็นคนหาเนื้อสัตว์มาให้ แต่ว่าคนอื่นเนี่ยก็มาแย่งกินไปหมด มันก็เลยนำช็อกโกแลตมาให้เธอกิน และเธอเนี่ยก็ชอบกินช็อกโกแลตอย่างมาก เธอเนี่ยก็อยากจะบอกกับพ่อว่าแดเนียลน่ะเป็นคนดี นั่นก็ทำให้พ่อน่ะงงว่ามันเกี่ยวกันยังไง ก่อนที่เขาจะบอกว่ามีธุระต้องไปทำต่อ แล้วก็เดินจากไป ต่อมาลิสเนี่ยก็กลับเข้ามาในบ้านอีกครั้งหนึ่ง เธอถามเขาว่าเขาเนี่ยอยากกินอะไร เธอจะทำให้ทุกอย่างเลยแดเนียลเนี่ยก็เลยบอกว่าตัดนิ้วมาแล้วก็ผัดกะหล่ำให้เขากินหน่อยวันนั้นเธอเนี่ยก็เลยตัดนิ้วของตัวเองไปเสิร์ฟให้กับเขาบนเตียงเช้าวันต่อมาหมอเอเว่นเนี่ยก็มาเยี่ยมอาการของแดเนียลหมอเนี่ยก็ถามว่าอาการดีขึ้นหรือยังเขาเนี่ยก็เลยตอบว่าดีขึ้นแล้วและก็ยังเล่าให้หมอน่ะฟังว่าผู้หญิงที่อ้างตัวเป็นเมียของเขาน่ะตัดนิ้วให้เขากินแถมก็ยังทำร้ายตัวเองในตอนเช้าด้วยเขาน่ะแทบนอนไม่หลับเลยเพราะกลัวว่าเธอจะมาทำร้ายตัดมาทางฝั่งของลิสเธอมาที่โรงพยาบาลด้วยสภาพที่สะบักสะบอมและก็มีเลือดตรงช่องท้องหมอสูตินารีแพทย์เนี่ยก็เลยบอกว่าตอนนี้น่ะเธอน่ะแท้งลูกซึ่งลิสเนี่ยก็ไม่ได้ดูเสียใจมากเท่าไหร่พร้อมกับที่เธอน่ะยิ้มให้หมอจากนั้นหมอน่ะก็เค้นถามว่าใครเป็นคนทำร้ายเธอเธอเนี่ยก็เลยตอบว่าแดเนียลเป็นคนทำเราน่ะทะเลาะกันแล้วเขาก็ซ้อมเธอแต่ว่าเขาน่ะไม่ผิดเขาไม่ตั้งใจจะฆ่าลูกของตัวเองมันแต่เป็นแค่อารมณ์ชั่ววูบเท่านั้นและต่อมาเธอก็กลับมาที่บ้านเธอน่ะได้ซื้อเนื้อและก็มาผัดให้กับแดเนียลกินพร้อมกับที่เขาน่ะบอกว่าเขาหิวมากเลยลิสเนี่ยก็เลยถามว่าอยากกินอะไรเขาเนี่ยก็เลยบอกว่านิ้วของเธอน่ะมันน่าขยะแขยงมากเขาอยากกินอะไรที่มันอร่อยกว่านี้และเขาก็อยากจะกินตับของเธอจากนั้นแดเนียลก็ขึ้นไปรอบนห้องพอลงมาอีกทีนึงก็เห็นว่าเธอจัดการกับตัวเองและก็ตายไปแล้วและตอนนั้นก็มีคนมาเคาะประตูแดเนียลเนี่ยก็เลยเปิดประตูไปดูทำให้เขาได้เจอกับลิสอีกคนหนึ่งและทั้งคู่เนี่ยก็สวมกอดกันและตอนนี้เนี่ยก็จบไปพร้อมกับ MV เพลง Holidays ที่มีน้องหมาเป็นนักแสดงเรื่องที่3มีชื่อว่า RMF กินแซนด์วิชเรื่องราวเริ่มต้นมาด้วยเอมิลี่และก็แอนดรูที่กำลังค้นหาแฝดสาวที่มีพลังพิเศษในการช่วยชีวิตคนโดยมีเงื่อนไขก็คือคู่แฝดอีกคนหนึ่งจะต้องตายไปก่อนเอมิลี่เนี่ยก็เลยจับตัวผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแอนนาไปห้องดับจิตและก็บอกให้เธอน่ะชุบชีวิตศพที่เพิ่งตายไปแอนนาเนี่ยก็พูดว่ามาตินโลที่รักจงรับชีวิตจากมือนี้ไปและก็จงลืมตาขึ้นแต่มันก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยแอนนาเนี่ยก็เลยบอกให้เอมิลี่และก็แอนดรูน่ะหันหลังกลับไปไม่ต้องมองเธอและเธอจะลอยอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้นเลยเอมิลี่เนี่ยก็เลยบอกว่าขอบคุณที่สละเวลามาคุณไม่ใช่คนที่เราเนี่ยกำลังตามหาอยู่และจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็ออกจากห้องพร้อมกับขึ้นรถไปเอมิลี่เนี่ยก็บอกว่าเธอน่ะรู้อยู่แล้วว่ามันน่ะไม่ใช่แอนนาแต่ว่าเธอไม่บอกแอนดรูตั้งแต่แรกเพราะกลัวว่าเขาน่ะจะอารมณ์เสียจากนั้นเนี่ยก็เล่าว่าเธอน่ะฝันว่าตัวเองเนี่ยกำลังจมน้ำอยู่แล้วก็มีนักระบำใต้น้ำฝาแฝดสองคนน่ะมาช่วยไว้เธอเนี่ยก็เลยคิดว่าคนที่มีพลังพิเศษน่าจะเป็นหนึ่งในสองคนนั้นและจากนั้นทั้งคู่เนี่ยก็มาพักที่โมเตลโดยที่มีแกลลอนน้ำพกติดตัวไปด้วยก่อนทั้งคู่จะโทรสั่งแซนด์วิชมากินแล้วก็เข้านอนเช้าวันต่อมาแอนดรูเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาแล้วก็พบว่าเอมิลี่เนี่ยไม่อยู่แล้วส่วนทางฝั่งของเอมิลี่นั้นเธอเนี่ยก็ไปที่บ้านหลังหนึ่งที่มีสองพ่อลูกเนี่ยอยู่ด้วยกันเธอรอจนทั้งคู่เนี่ยออกไปแล้วก็ค่อยเข้าไปในบ้านก่อนจะเข้ามายังห้องนอนเด็กและก็วางรองเท้าไนกี้เอาไว้จากนั้นก็นำน้ำมาพรมเตียงต่อมาเธอก็ขับรถไปรับแอนดรูและก็พาเขาไปยังคฤหาสน์หลังหนึ่งก่อนทั้งคู่จะมาเจอกับโอมิอากะและเด็กชายที่มีชื่อว่าแจ็คแจ็คนั้นบอกกับเอมิลี่ว่าเขาเนี่ยซื้อตัวตุ่นมาเลี้ยงเอาไว้และก็อยากให้เอมิลี่เนี่ยไปดูจากนั้นก็พาเธอเนี่ยไปดูซึ่งก็ทำให้เราได้เห็นว่ามีกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งกำลังลำเลียงน้ำไปใส่ในบ่อตัดมาทางฝั่งของแอนดรูโอมิเนี่ยก็ถามกับเขาว่าชอบเอมิลี่หรือเปล่าแอนดรูเนี่ยก็เลยตอบไปว่าเธอน่ารักดีโอมิเนี่ยก็เลยถามต่อว่าระหว่างเขากับเอมิลี่น่ะอยากนอนกับใครมากกว่ากันเขาก็เลยตอบว่าอยากนอนกับโอมิเธอเนี่ยก็เลยบอกว่าคืนนี้สิ่งที่เขาต้องการจะเป็นจริงจากนั้นเขาก็รับทั้งคู่เนี่ยไปนอนด้วยโดยให้เอมิลี่เนี่ยเป็นคิวแรกและเธอจะเป็นคิวที่2เช้าวันต่อมาผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าซูซานน่ะก็ถูกขังในห้องซาวน่าโดยที่มีคนน่ะมายืนมุงดูอยู่เธอน่ะร้อนอบอ้าวอย่างมากและสุดท้ายเธอก็สลบทุกคนเนี่ยก็เลยไปอุ้มเธอออกมา และจากนั้นอากาศนั้นก็เลียไปที่พุงของเธอแล้วก็บอกว่าซูซานนั้นไม่แปดเปื้อน และหลังจากนั้นอากาศกับโอมี่เนี่ยก็มานั่งร้องไห้เพื่อจะให้น้ำตาน่ะหยดลงไปที่บ่อ ต่อมาเอมิลี่กับแอนดรูนั้นก็ไปตามหาคนที่มีพลังพิเศษต่อ พวกเขาน่ะไปนั่งพักที่ร้านอาหารทำให้ได้เจอกับรีเบคก้า เธอบอกว่าเธอน่ะทำงานเป็นผู้จัดการฝ่ายบุคคล ส่วนน้องสาวของเธอน่ะเป็นสัตวแพทย์ เธอน่ะได้ทิ้งที่อยู่แล้วก็เบอร์ติดต่อไว้ให้ก่อนที่จะเดินออกไป เอมิลี่เนี่ยก็คิดว่าเธอต้องเป็นฝาแฝดพลังพิเศษแน่ๆ แต่ว่าเขาเนี่ยก็แย้งขึ้นมาว่าถ้าเธอน่ะเป็นแฝดจริง แฝดอีกคนคงจะตายไปแล้ว เอมิลี่เนี่ยก็เลยบอกว่าไม่แน่นะ เธออาจจะตายเร็วๆนี้ก็ได้ ต่อมาเธอเนี่ยก็แอบเอาน้ำไปพรมที่เตียงบ้านหลังนั้นเหมือนเดิม และก็กะจะหนีไปเงียบๆ แต่ว่าเจ้าของบ้านเนี่ยก็มาเจอเธอเข้าซะก่อน ซึ่งเจ้าของบ้านเนี่ยก็คือโจเซฟอดีตสามีของเธอและก็ลูกสาว ทั้งคู่เนี่ยก็ชวนเธอไปกินข้าวด้วยกัน แต่ว่าเธอก็บอกว่าเธอเนี่ยไม่ค่อยจะมีเวลา โจเซฟเนี่ยก็เลยบอกให้เธอแวะมาดินเนอร์คืนนี้สัก1 ชั่วโมงก็ยังดี เพราะว่าลูกเนี่ยคิดถึงเธอมาก เธอเนี่ยก็เลยตอบว่าดูก่อนว่าจะว่างหรือเปล่า วันต่อมาแอนดรูกับเอมิลี่เนี่ยก็ไปที่บ้านของเบเวอร์ที่มีสาวฝาแฝดเหมือนกัน แต่พวกเขาเนี่ยก็ไม่เจอใครนอกจากปู่เบเวอร์ ซึ่งก็เป็นพ่อของฝาแฝด เขาน่ะบอกว่าแฝดคนแรกของเขาตายไปเมื่อ 10 ปีก่อน ส่วนอีกคนหนึ่งก็เพิ่งตายไปเมื่อสัปดาห์ที่แล้วทำให้ทั้งคู่ต้องออกไปด้วยความผิดหวัง แอนดรูเนี่ยก็เลยบอกให้เธอไปส่งเขาที่โมเตลเพราะเขารู้สึกไม่สบาย พอมาถึงโมเตลเขาเนี่ยก็ไข้ขึ้นจริงๆ เอมิลี่ก็เลยจะอาสาไปซื้อยาลดไข้มาให้ พอมาที่ร้านขายยาเธอเนี่ยก็เจอกับโจเซฟ เขาเนี่ยก็เลยถามเธอว่าทำไมเมื่อคืนเธอน่ะไม่มาหาเขากับลูกเลย เธอเนี่ยก็เลยตอบไปว่าไม่ว่าง โจเซฟเนี่ยก็เลยบอกว่างั้นคืนนี้เธอเนี่ยแวะไปก็ได้ และในคืนนั้นเธอก็ไปหาเขาจริง ๆ แต่ว่าลูกสาวน่ะหลับไปแล้ว ทั้งคู่เนี่ยก็เลยมานั่งคุยกัน โจเซฟเนี่ยก็เลยบอกขึ้นมาว่าเขานั้นเพิ่งคิดสูตรค็อกเทลขึ้นมาใหม่ และก็อยากให้เธอเนี่ยช่วยลองชิม ตอนแรกเธอจะขอตัวกลับ แต่ว่าเขาก็ให้เธอดื่ม เอมิลี่เนี่ยก็เลยบอกว่างั้นก็ดื่มสักแก้วก็ได้ โจเซฟเนี่ยก็เลยไปชงเหล้ากับเธอดื่ม โดยการใส่ยานอนหลับเนี่ยไปในเหล้าด้วย ทั้งคู่เนี่ยก็เลยมาจิบเหล้าแล้วก็คุยกันไปสักพัก ก่อนที่เธอจะเริ่มมึนหัว โจเซฟเนี่ยก็เลยบอกว่าเหล้าสูตรนี้กินคู่กับแซลมอนจะอร่อยมาก และเขาจะเป็นคนทำแซลมอนให้ถ้าเธอเนี่ยต้องการ เอมิลี่เนี่ยก็เลยบอกว่าเธอไม่กินปลา จากนั้นเธอเนี่ยก็อ้วก ไม่ทันไรเธอเนี่ยก็สลบไป และจากนั้นโจเซฟเนี่ยก็จับเธอถอดเสื้อผ้า และก็จัดการทำ something กับเธอ เช้าวันรุ่งขึ้นเอมิลี่เนี่ยก็ตื่นขึ้นมา และเมื่อเธอรู้ว่าเธอถูกทำอะไร เธอเนี่ยก็รีบไปล้างตัว จากนั้นก็ออกไปจากบ้าน ซึ่งเธอก็เห็นว่าพวกโอมิมายืนดักรอเธออยู่ และพวกเขาก็พาเธอเนี่ยไปคฤหาสน์ก่อนจับเธอขังไว้ในห้องซาวน่า โดยที่อากาศเนี่ยได้บอกว่าการทำแบบนี้จะช่วยเธอเนี่ยหายปนเปื้อนได้ เอมิลี่เนี่ยถูกขังจนสลบไป จากนั้นทุกคนเนี่ยอุ้มเธอออกมาแล้วก็ให้อากาศเลีย พอเลียเสร็จเธอเนี่ยก็บอกว่าเอมิลี่ยังคงปนเปื้อนอยู่ และจากนั้นโอมิกับอากาศเนี่ยก็ไล่เธอออกจากลัทธิ โดยให้เงินเธอไว้จำนวนหนึ่ง อากาศนะบอกว่าเธอน่ะไม่เหมาะกับที่นี่ เธอเหมาะกับการอยู่บ้านกับลูกและก็สามีมากกว่า และก็บอกให้ดูแลตัวเองดีๆ แต่ว่าเอมิลี่เนี่ยก็จะตื้อขอกลับเข้าไป ซึ่งก็ไม่มีใครน่ะสนใจเธอแล้วค่ำของวันนั้นเอมิลี่เนี่ยก็นัดเจอกับรีเบคก้าที่ร้านเหล้า รีเบคก้าเนี่ยก็เล่าให้ฟังว่ารูธน้องสาวของเธอมีพลังพิเศษ ย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนตอนพ่อแม่ไม่อยู่บ้าน รีเบคก้าก็ชวนเพื่อนๆมาปาร์ตี้ที่บ้าน ทุกคนเนี่ยก็เมากันอย่างมาก แต่ว่ารูธเนี่ยเป็นคนเดียวที่ไม่กินเหล้า รีเบคก้าน่ะเมามากเลยอยากโดดน้ำสระเล่น โดยที่เธอน่ะไม่รู้เลยว่า น้ำที่อยู่ในสระน่ะถูกระบายไปหมดแล้วทำให้เธอน่ะตกไปที่พื้นสระแล้วเลือดเนี่ยก็ไหลเต็มไปหมดห้วงความคิดสุดท้ายของเธอน่ะคิดว่าตัวเองน่ะต้องตายอย่างแน่นอนแต่ว่าเธอเนี่ยก็ตื่นขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็พบว่าตัวเองน่ะไม่เป็นอะไรเลยไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วนเหมือนกับว่ารูทน่ะช่วยรักษาเธอเอมิลี่เนี่ยก็เลยบอกว่ารูทน่ะมีพลังวิเศษจริงๆแต่แฝดที่เธอต้องการก็คือแฝดพี่น้องอีกคนที่ตายพลังถึงจะตื่นมาแบบ 100% คืนนั้นเธอเนี่ยก็มาจอดรถที่โมเตลและก็เห็นว่าโจเซฟน่ะมาจอดรออยู่เขาน่ะบอกว่าเขาขอโทษเรื่องเมื่อคืนนี้เขาแค่คิดถึงเธอมากเกินไปและเขาก็อยากจะขอเวลาคุยกับเธอแต่ว่าเธอเนี่ยก็ไม่อยากคุยกับเขาโจเซฟเนี่ยก็เลยบอกว่าอย่างน้อยไปคุยกับลูกก็ยังดีเพราะว่าลูกน่ะนั่งรอในรถเอมิลี่เนี่ยก็เลยไปหาลูกและเธอเนี่ยก็บอกกับลูกว่าร่างกายของคนเราน่ะมีน้ำอยู่ 70% ส่วนน้ำอสุจิน่ะมี 90% เธอก็เลยบอกให้ลูกน่ะอยู่ห่างจากโจเซฟไว้เพราะเขาน่ะเป็นคนที่ปนเปื้อนเช้าวันต่อมาเอมิลี่เนี่ยก็ไปจับหมาจรจัดมาปาดขาและก็พาไปหารูทโดยบอกว่าหมาตัวนี้น่ะถูกหมาตัวอื่นกัดมารูทเนี่ยก็เลยช่วยทำแผลให้และพอมือเธอสัมผัสไปที่แผลเอมิลี่ก็เห็นว่าแผลนั้นหายไปแล้วจากนั้นเธอก็นำหมาไปปล่อยแต่แม้ที่เช้าของอีกวันหนึ่งรีเบคก้านั้นก็โทรมาหาเธอแล้วก็บอกว่ารู้วิธีทำให้พลังของรูทน่ะตื่นแล้วและเธอก็บอกให้เอมิลี่ไปหาที่บ้านและพอเอมิลี่ไปถึงเธอก็ถามกับรีเบคก้าว่าวิธีไหนที่ทำให้พลังของรูทน่ะตื่นขึ้นแต่รีเบคก้าเนี่ยก็ไม่พูดจากนั้นเนี่ยกระโดดลงสระน้ำฆ่าตัวตายต่อมาเอมิลี่เนี่ยก็ไปหารูทเธอน่ะบอกว่าอยากจะขอบคุณที่รูทน่ะช่วยรักษาหมาให้ก็เลยซื้อผ้าพันคอมาฝากรูทเนี่ยก็เลยขอบคุณเธอกลับเอมิลี่เนี่ยก็เลยบอกให้เธอลองใส่ดูถ้าไม่สวยแล้วก็จะเปลี่ยนให้จากนั้นเธอเนี่ยก็แสร้งทำเป็นว่าจะช่วยสวมผ้าพันคอให้แต่ว่าเอมิลี่เนี่ยก็ใช้ยาสลบแทงไปที่คอของเธอพอเธอสลบเอมิลี่เนี่ยก็จับเธอไปวัดตัวชั่งน้ำหนักจากนั้นก็พาร่างของเธอที่ไร้สติเนี่ยมาห้องดับจิตและก็ให้เธอเนี่ยพูดชื่อ RMF พร้อมกับท่องคาถาว่าจงรับชีวิตจากมือนี้ไปแล้วก็ลืมตาขึ้นมาแต่ว่ารูทเนี่ยกลับเบลอจัดเธอสลึมสลือและก็ไม่รับรู้อะไรเอมิลี่เนี่ยก็เลยจับมือเธอไปแตะที่ตัวเขาสรุปว่า RMF น่ะฟื้นขึ้นมาจริงๆนั่นก็ทำให้เธอเนี่ยดีใจอย่างมากจนเธอน่ะออกไปเต้นเพลง Brand New Bitch ที่หน้าห้องดับจิตจากนั้นนะก็หอบรูทขึ้นรถโดยหวังว่าจะพาเธอน่ะไปเจอกับโอมิเธอก็ถามว่ารูทน่ะหิวน้ำหรือเปล่าจากนั้นก็ชะโงกดูเบาะหลังเพื่อจะหาแกลลอนน้ำจังหวะนั้นก็มีรถคันหนึ่งน่ะสวนมาทำให้เธอน่ะต้องหักหลบและรถน่ะก็เสียหลักไปชนเข้ากับป้ายหน้าร้านเช่าเรือประมงทำให้ร่างของรูทน่ะพุ่งทะลุกระจกแล้วเธอก็ตายคาที่แล้วเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแล้วเพื่อนๆล่ะครับคิดว่าหนังเรื่องนี้น่ะเป็นยังไงบ้างก็ลองมาคอมเมนต์ได้นะสำหรับผมนะครับมันคือหนังแนวตลกร้ายเสียดสีสังคมที่อาจจะไม่ได้เหมาะกับคนดูทุกคนนะครับที่ผมหมายถึงก็คือมันนะไม่ใช่หนังที่มีแรงหวือหวาสักเท่าไหร่แต่มันนะครับมีความน่าตื่นเต้นและก็มีฉากที่มันน่าติดตามเนื้อหาโดยรวมของหนังเนี่ยก็เป็นเชิงสัญลักษณ์มากกว่าเพราะว่าตัวหนังไม่ได้อธิบายอะไรเยอะแยะนะครับและก็ไม่เปิดเผยอย่างชัดเจนว่าพวกเขาเหล่านั้นต้องการอะไรและก็ต้องการจะสื่ออะไรประมาณว่าตัวหนังนะครับจะให้เราน่ะตีความเอาเองซะส่วนใหญ่มากกว่าแถมเรื่องราวนะครับก็สั้นแล้วก็แต่ละเรื่องนะครับก็ใช้นักแสดงชุดเดียวกันโดยแค่เปลี่ยนบทบาทไปเรื่อยๆนะครับแต่ก็น่าเสียดายนะครับที่บทเนี่ยมันไม่ค่อยจะเชื่อมโยงกันสักเท่าไหร่เลยมีเพียงแค่ตัวละครที่มีชื่อว่า RMF เท่านั้นนะครับที่มันมีทุกตอนและมันก็ไม่พูดด้วยแต่ว่าตัวละครนี่แหละนะครับทำหน้าที่เป็นคนผูกเรื่องราวไว้ด้วยกันและก็ตีความได้ว่าตัวละครนี้เป็นหนึ่งในคนธรรมดาที่อยู่ท่ามกลางความวุ่นวายของสังคมเพราะตัวละครส่วนใหญ่ในเรื่องนะครับมักจะมีความคาดหวังให้อีกฝ่ายนะเป็นไปตามในสิ่งที่ตัวเองคิดแถมอีกฝ่ายนะครับก็พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้คนคนนั้นได้ยอมรับซึ่งมันนะครับก็สะท้อนให้เห็นภาพรวมของสภาพแวดล้อมต่างๆไม่ว่าจะเป็นที่ทำงานหรือว่าครอบครัวหรือว่าสถานที่ทุกที่แม้กระทั่งคนในสังคม มันทำให้ผมนะครับรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เนี่ยมันเป็นหนังที่สามารถส่งเข้าประกวดชิงรางวัลออสการ์ได้เลยอะเพราะทุกอย่างนะมันดีมากๆ และสุดท้ายนะครับหนังเรื่องนี้ก็ทำคะแนนจากเว็บไซต์ IMDb ไปได้ 6.5 คะแนน ส่วนทางฝั่งมะเขือเน่านะครับได้ไป 72%และหากใครชอบนะครับอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อจะให้พวกเรามีกำลังใจในการทำผลงานต่อไปสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วไว้เจอกันในเรื่องต่อไปครับ